สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ลุงเพเกม หรือว่าลุงเล่นเกมนั่นเอง เรายังอยู่ใน Black Myth Wukong นะครับ อันนี้เป็นบอสเสืออยู่ในซีรีส์เสือที่ที่ลุงบอกว่ามันมีอยู่สี่ตัว ไอตัวนี้ก็คือยังเป็น Tiger Vanguard น่าจะเป็นร่างสองตัวที่สองนะครับ มันเฝ้าประตูอยู่ เปิดมาถึงเราใส่ก่อนเลย มันเฝ้าประตูถ้าเราผ่านประตูนี้ไปต้องไปเจอเจ้าด้วงยักษ์นะครับ นี่เห็นไหมหลบหลบหลบ ฟาดมันตัวนี้ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ว่าบางคนก็ติดอยู่นานเหมือนกัน หลักๆคือพยายามประชิดตัว แล้วก็นี่ครับ เปลี่ยนเป็นเจ้าตัวไฟนี่ ตัวนี้ได้มาจากด่านหนึ่งนะ ด่านหนึ่งเนี่ย ตัวนี้ต้องเอาก่อนเลย แล้วก็ไปปราบเจ้าหลงจีนนะครับ พอเราจับหลงจีนได้เราจะได้ทั้งตัวไฟและหลงจีนจะผ่านด่านสองได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เราก็พยายามประชิดติดตัวพยายามตีให้มันติดไฟให้ได้เข้าไปแลกกับมันเนี่ยพอมันติดไฟแล้วเนี่ยนะครับ พลังมันจะลดเร็วนะไม่ต้องไปกลัวมันวิ่งเข้าใส่เลย ตัวนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับอ้อหมดแล้วหมดแล้วไม่เป็นไรครับ เอาหลงจีนมาฟาดพัวนี่เห็นไหมได้ลดเยอะเกือบตายแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเองตัวนี้ลุงติดไม่นานครับไม่กี่ไม่กี่ครั้งเองน่าจะสองสามครั้งเองมั้งถ้าจำไม่ผิดก็สามารถผ่านมันได้เพียงแต่ว่ามันอยู่ในซีรีส์เสือก็เลยเอามาเอามาลงให้พวกเราได้ดูกันนะครับนะครับเนี่ยก็ตัว Cloud Step เนี่ยเก็บ Cloud Step แล้วก็ชาร์จฟาดเมามันหลบได้เดียวต้องรอดูว่ามันจะยังไงต่อเอาครับหลบครับหลบหลบหลบครับหลบหลบเนี่ยหลบดอทเนี่ยสำคัญต้องกดหลบให้ได้ตามจังหวะเรียบร้อยนะครับ อ่าเราปราบมันได้แล้วก็ต่อไปจะเข้าไปเจอด้วงนะครับ ก็มันก็พอมันแพ้มันก็บอกโอ้ข้าไม่เคยเจอใครเก่งอย่างท่านมาก่อนเลยเชิญผ่านไปได้ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
在下斗胆求高人出手，
ก็ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ มีอะไรให้กดกดเข้าไปแล้วเดี๋ยวลุงจะพยายามเอาคลิปการต่อสู้ ใน
我家大王打灵山而来，
Black Myth Wukong หลายๆตัวที่ผ่านไปแล้วเนี่ย
不忍见此地百姓受苦受难，出手相救。
มาให้พวกเราได้ดู ไม่ต้องกังวลครับมือไม้จะแข็งไปหน่อยอายุเยอะแล้ว
只是那妖怪道行不浅，
แต่ก็ยังเล่นกันได้อยู่เกมนี้นะครับ
你若肯施予援手，定然事半功倍。
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ในช่อง Channel ของลุงเพเกมนะครับ ขอบคุณครับ